สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอ ดี Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูง ที่มีดีกรีเคยลงเล่นกับหลายสโมสรในลีกบราซิล พร้อมกับคว้าแชมป์ในบราซิลมามากมาย ที่ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือทางด้านของมาเธอุส วาร์กัส มิดฟิลด์ตัวกลางเท้าขวาชาวบราซิลวัย ยี่สิบแปด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร โดยมาเธอุส วาร์กัสเกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองคาเดีย รัฐมาโตกอโซ ที่อยู่ทางภาคกลางของประเทศบราซิล ตัวของเขานั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังตั้งแต่ระดับเยาวชน ขณะที่เขานั้นอายุ สิบสาม ปี กับทีมท้องถิ่นในบ้านเกิดของเขาอย่างริโอเปโตอีซี ในปี สองพันเก้า จากนั้นในปี สองพันสิบ ตัวของวากัสก็ย้ายไปอยู่ที่เซาเปาโล และไปอยู่กับอะคาเดมี่ของสโมสรอูนิเยาบาบาเลนเซ่ และในปีถัดมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ย้ายไปอยู่กับอะคาเดมี่ของซานโตอันเดร ที่อยู่ในรัฐเซาเปาโลเช่นเดียวกัน วากัสฝึกวิชาลูกหนังอยู่ที่อะคาเดมี่แห่งนี้เป็นเวลา สอง ปี ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม เขาจะขยับไปฝึกฝีเท้ากับเกมิโอโอซาสโกออเด็กซ์ซึ่งช่วงแรกนั้นเขาเล่นในชุดเยาวชนก่อน และถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดหลักในปีต่อมา และนั่นทำให้เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี หลังจากขึ้นสู่ First Team ของ ออเด็กซ์ ได้แล้วนั้น วากัสได้เดบิวต์ลงสนามในทีมชุดใหญ่ครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสี่ โดยเกมนั้นเขาถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรอง ลงเล่นในช่วงพักครึ่งในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะบาวิสตาจากนั้นวากัสได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และสามารถทำประตูแรกในชีวิตการค้าแข้งได้ ใน หก วันต่อมาหลังจากที่เขาเปิดตัวเดบิวต์ด้วยการทำประตูในนัดที่เปิดบ้านด้วยการแพ้ในบ้านให้กับบอนซูเซโซไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อห้า หลังจากที่เขาได้โอกาสลงสนามบ่อยมากขึ้น ทำให้ฟอร์มของวากัสไปเตะตาแมวมองจากสโมสรชื่อดังของบราซิล อย่างสโมสรโครินเทียน ทำให้เขาได้โอกาสย้ายไปฝึกวิชาลูกหนังที่โครินเทียนในเดือนกันยายนปี สองพันสิบสี่ ด้วยสัญญายืมตัวถึง สอง ฤดูกาล โดยขณะที่วากัสอยู่โครินเทียนนั้น ส่วนใหญ่เขาจะลงเล่นให้กับชุดเยาวชนของสโมสรเป็นหลัก มีเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นที่ตัวเขามีโอกาสมีชื่ออยู่ในเบนช์มานั่งสำรอง คือเกมเซเรียอาบราซิลที่โครินเทียนนั้นพบกับสโมสรฟิกัวเรนเซ่และสโมสรฟูมิเนนเซ่ ซึ่งทั้งสองนัดตัวของวากัสไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียว แต่จากการที่เขานั้นมีส่วนร่วมกับทีมทำให้ตัวเขาได้ร่วมฉลองแชมป์เซเรียอาบราซิลกับทีมโครินเธียนในปีนั้นด้วย แต่ว่าในเกมชุดเยาวชนนั้นวากัสสามารถพาทีมโครินเธียนคว้าแชมป์โคปาซาปาโรฟุตบอลจูเนียร์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์สำหรับนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ได้สำเร็จในปี สองพันสิบห้า จากนั้นในปี สองพันสิบหก หลังจากที่การยืมตัวของเขากับโครินเธียนนั้นได้สิ้นสุดลง วากัสก็ย้ายไปที่ โอเอสเต เอฟ ซี ทีมในเซเรบีบราซิล ด้วยสัญญายืมตัวอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่ตัวของวากัสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เขาลงเล่นไปถึง ยี่สิบหก นัดทำไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ก่อนที่เขาจะหมดสัญญายืมตัวหลังสิ้นสุดฤดูกาล กลับไปรับใช้ออแดกต้นสังกัดที่แท้จริงในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด โดยในซีซั่นดังกล่าวเขาลงเล่นกับทีมเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น ฝากผลงานการลงสนามไว้ที่ สิบเอ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตู จากนั้นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของวากัสก็มาถึง เมื่อสโมสรจากซูเปอร์ลีกกรีซอย่างสโมสรเคอร์คีราดึงตัวเขาไปเล่นในดินแดนยุโรปครั้งแรก ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด และเมื่อถึงนัดเปิดฤดูกาลตัวของวากัสก็ได้เดบิวต์กับทีมตั้งแต่นัดแรกของซีซั่น ในเกมที่ต้นสังกัดเปิดบ้านแพ้พานิโอนิออสไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเขาลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกม หลังจากนั้นเขาได้เบิดสกอร์แรกในการค้าแข้งในยุโรปได้สำเร็จด้วยการทำไปหนึ่งประตูในเกมฟุตบอลถ้วยกรีซที่ทีมเปิดบ้านไล่ถล่ม เอ อี สปาติ หก ประตูต่อหนึ่ง แต่จากการที่ตัวของวากัสนั้นต้องจากบ้านเกิดเป็นครั้งแรกในชีวิตทำให้เขานั้นมีปัญหาเรื่องการปรับตัวในการใช้ชีวิต ด้วยวัฒนธรรม อาหารการกิน และภาษาที่เขานั้นไม่คุ้นเคย ส่งผลให้ในช่วงท้ายซีซั่นของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เขาหลุดออกจากทีมชุดใหญ่ไปเลย ก่อนที่จบฤดูกาลจะหมดสัญญายืมตัว และย้ายกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง โดยวากัสฝากผลงานที่กรีซไว้ด้วยการลงสนาม ห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตู และไม่สามารถช่วยให้เคอร์คีรานั้นรอดตกชั้นได้ ต่อมาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันสิบแปด เขาถูกส่งยืมตัวอีกครั้งหนึ่งกับสโมสร เอ เอ ปอนเตเปตา ทีมในเซเรบีบราซิลด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี ที่นี่เขาลงสนามไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ทำไป หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ จากฟอร์มที่โดดเด่นและยอดเยี่ยมของเขาที่ปอนเตเปตา ทำให้ตัวของวากัสนั้นได้โอกาสครั้งสำคัญ เมื่อทีมจากเซเรียอาบราซิลสนใจตัวเขาไปเล่นบนเวทีลีกสูงสุดของบราซิล ในวันที่ หก กันยายนปี สองพันสิบเก้า เขาย้ายไปร่วมทีมฟอร์ตาเลซาด้วยสัญญาถาวรเป็นระยะเวลา สอง ปี ซึ่งหลังจากย้ายมาที่นี่ วากัสได้เดบิวต์ในเกมเซเรียอาครั้งแรกทันที เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนปี สองพันสิบเก้า โดยการลงมาเป็นสำรองในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย แทนที่ของออสวาโดฟินโย นักเตะรุ่นพี่บราซิเลียนที่เคยเดินทางมาค้าแข้งในประเทศไทยกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อปี สองพันสิบแปด ในเกมเยือนที่เสมอกับบาเอีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นเขาแทบจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเลย เขาลงเล่นในซีซั่นแรกในลีกสูงสุดเพียงแค่ สอง นัด หลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เขาถูกส่งยืมตัวไปเล่นให้กับแอตเลติโกโกยาเนเซ่ ทีมในเซเรียอาบราซิล เอาไปใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่นี่ตัวของวากัสสามารถงัดฟอร์มเก่งของเขาได้ เขาได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับเป็นตัวหลักของทีมและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมดมากถึง สี่สิบห้า นัด ทำไป สี่ ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ พร้อมพาทีมโกยาเนียนเซ่คว้าแชมป์ลีกของรัฐโกยาได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบ อีกด้วย ซึ่งจากฟอร์มที่สุดยอดของวากัสในปีนั้นทำให้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ฟอร์ตาเลซ่าเลือกที่จะเก็บวากัสไว้ใช้งาน ซึ่งวากัสเองก็ตอบแทนความไว้วางใจนี้ได้ เขาที่กำลังมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ได้ลงสนามเป็นตัวหลักและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยตลอดทั้งสองซีซั่น วากัสลงสนามให้กับฟอร์ตาเลซ่ามากถึง แปดสิบสี่ นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ พร้อมกับพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกของรัฐเซอาราได้ สอง สมัยติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง รวมถึงพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยโคปาโดนอเรเต้ได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยแต่ว่าตัวของวากัสนั้นในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เขานั้นฟอร์ม drop ลงไป ทำให้ต้องตกไปเป็นตัวสำรอง รอโอกาสอยู่ข้างสนามอยู่บ่อยครั้ง ทำให้หลังสิ้นสุดฤดูกาลนั้น ฟอร์ตาเลซ่าตัดสินใจปล่อยตัววากัสออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้ตัวของวากัสได้ไปอยู่กับสโมสรสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ทีมในเซเรียบีบราซิล ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งที่นี่นั้นวากัสเป็นแค่กองกลางตัว backup เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนัก ส่วนใหญ่เขาจะได้โอกาสลงเล่นเพียงแค่เกมฟุตบอลถ้วยเท่านั้น เขาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลย แต่เขาก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการพาเรซิเฟ่คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของรัฐเปนังบูกูได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่วากัสจะถูกยกเลิกสัญญายืมตัวกับเรนิเฟ่ในช่วงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม และถูกส่งไปยืมตัวกับสโมสรยูเวนตุเด้ทีมในเซเรียบีบราซิล ยืมตัวไปใช้งานในช่วงครึ่งปีหลังที่นี่วากัสกลับมาได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกครั้ง เขาลงสนามไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดทำไป สอง ประตู แต่ทว่าพอเริ่มซีซั่นใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ วากัสกลายเป็นตัวสำรองของทีม เขาแทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย ทำให้เขานั้นลงสนามไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้เจ้าตัวไม่ได้ไปต่อกับทีมยูเวดูเต้ ประกอบกับตัวเขานั้นหมดสัญญากับทีมฟอร์ตาเลซ่า ต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาด้วย ทำให้เขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่น ตัวของวากัสเลยตัดสินใจมาหาความท้าทายใหม่ โดยการย้ายมาค้าแข้งในทวีปเอเชียเป็นครั้งแรกในชีวิต กับแชมป์เก่าในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก อย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพื่อไล่ล่าความสำเร็จภายในประเทศ รวมถึงสู้ศึกฟุตบอลในระดับเอเชียในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง จุดเด่นของมาเธอุส วากัส เขาเป็นกองกลางที่แข็งแกร่ง และมีความหลากหลายในการเคลื่อนเกมแดนกลาง ตำแหน่งที่ถนัดของเขาคือมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ตัวเขาสามารถขยับไปเล่นเป็นกองกลางเพลย์เมคเกอร์ได้ด้วย เขามี vision ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม และมีทีเด็ดที่ลูก killer pass ที่ทำให้กองหน้า สามารถเอาบอลไปทำประตูได้อย่างเนียนตา และตัวเขานั้นเป็นคนที่เก็บบอลจากแถวสองได้ดี และสามารถทำประตูในลูกยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษได้บ่อยครั้งอีกด้วย สำหรับผลงานความสำเร็จของมาเธอุส วาร์กัสในเกมระดับสโมสรนั้น เขาเคยพาทีมโครินเธียนคว้าแชมป์ลีกเยาวชนรายการโคปาซาปาโรฟุตบอลจูเนียร์ในปี สองพันสิบห้า รวมถึงคว้าแชมป์เซเรียอาบราซิลในปี สองพันสิบห้า พาทีมโกยาเนเซ่คว้าแชมป์ลีกของรัฐโกยาสในฤดูกาล สองพันยี่สิบ พาทีมฟอร์ตาเลซาคว้าแชมป์ลีกของรัฐเซอาราได้สองสมัยติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง รวมถึงพาทีมฟอร์ตาเลซาคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยโคปาโดนอร์เดสเตในปี สองพันยี่สิบสอง และพาทีมสปอร์ตคลับเรซิเฟ่คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของรัฐเปนังบูกูได้ในปี สองพันยี่สิบสาม และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของมาเธอุส วาร์กัสมิดฟิลด์ป้ายแดงของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใครก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ